สัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุมากเหล่านั้นเป็นไฉน กิเลสวัตถุ10คือ โลภะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉา ถีนะ อุทธัจจะ อหิริกะ อโนตตัปปะ กิเลสวัตถุ10เหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดเสพมากแล้ว ทำให้เกิดแล้ว ทำให้มากแล้ว เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า ผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุมาก สัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อยเหล่านั้นเป็นไฉน กิเลสวัตถุ10เหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดมิได้เสพมากแล้ว มิได้ทำให้เกิดแล้ว มิได้ทำให้มากแล้ว มิได้เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า เป็นผู้มีธุลีคือกิเลสในจักษุน้อย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอินทรีย์อ่อนเหล่านั้นเป็นไฉน อินทรีย์ห้าคือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าเหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดมิได้เสพให้มากแล้ว มิได้อบรมแล้ว มิได้ทำให้มากแล้ว มิได้เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า ผู้มีอินทรีย์อ่อน สัตว์ทั้งหลายผู้มีอินทรีย์แก่กล้าเหล่านั้นเป็นไฉน อินทรีย์ห้าเหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดเสพมากแล้ว อบรมแล้ว ทำให้มากแล้ว เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้นั้นชื่อว่า ผู้มีอินทรีย์แก่กล้า